อ๋อสะกิดคุณปู่ด้วยเหรอครับ
ครับโอ้คิดถึงเหรอ
สะกิดคุณปู่ให้สนใจเหรอครับเมื่อกี้ โอ้โหกรีดได้แล้วด้วย โอ้ ฟ้องเลยใช่ไหม
Doopy-doo-bum-ba-dum,
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Welcome นะคะ to RITAKORN นะคะ เป็นยังไงคะกับ vlog ที่แล้ว
ดีครับ
เหนื่อยแล้วเหรอ นะคะ
ก็ท่านผู้ชมนะครับ request กันมาอยากเห็นน้องกวินกับคุณปู่กับพี่พัฒน์พี่พิมพ์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราก็มาจัดให้ตามที่ขอมานะครับ ก็จะพามาดู moment น่ารักน่ารักนะระหว่างเวลาคุณปู่เลี้ยงกับพี่ๆเวลาเลี้ยงกวินเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ยผมให้ความสำคัญนะกับสถาบันครอบครัวเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญนะไม่ใช่แค่พ่อแม่เลี้ยงอย่างเดียวนะลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกคนมีส่วนช่วยหล่อหลอมให้จิตใจของเขาเป็นเด็กที่มีความสุขเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของความกตัญญูนะว่าความกตัญญูต่ออุปการีเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเราก็อยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้กวินได้รับทราบไปด้วยครับ
อืม อืม เดี๋ยวเราไปดู vlog นี้กันค่ะว่าเขามีความสุขสนุกสนานขนาดไหนนะคะ
J'ai le sportif.
ไม่เอาเอาเพลงยากๆหน่อยสิ เอาเพลงแบบ
ก็จริงๆคือเป็นเรื่องของกิจกรรมยามว่างนะคุณปู่ทำหลายกิจกรรมนะคือไม่ได้ทำอย่างเดียวตลอดพอเบื่อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือจ่ริงๆเริ่มมาจากต่อจิ๊กซอว์ก็จะต่อจาก100
ไหน ใช
ชิ้นจนขึ้นมาถึง1,000 ชิ้น 2,000 ชิ้นนะฮะพอเบื่อปุ๊บช่วงที่เลิกกิจกรรมจิ๊กซอว์ตอนนั้นคุณแม่ผมเสียพอดีคุณปู่ก็พับนกอ่ะพับนกแบบญี่ปุ่นอ่ะออริกามิพับให้คุณแม่มีประมาณ10,000
อืม ค่ะ เออสวยมากพับเก่งมาก
กว่าตัวไว้วันหลังวันไหน
10,000 กว่าตัวนะคะ
ใช่ ตอนนี้ที่คุณปู่ชอบก็คือวาดรูปนะจริงปู่วาดมานานแล้วล่ะค่ะก็จะวาดรูปคุณแม่ผมด้วยวาดรูปลูกๆแล้วก็วาดรูปหลานๆตอนนี้ก็มาถึงรวมถึงวาดรูปกวินครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โห
นี่
หล่อมากเลย อื้อหือเหมือนตัวจริงไหม
ยังไม่ระบายไม่ไหว <laughs> เมื่อยมือ
นี่
กวินขอบคุณคุณปู่ก่อนครับ
เดี๋ยวขอบคุณคุณปู่ครับ
จ๊ะเอ๋
วาดรูปกวินซะหล่อเลย
เกมินเกมินครับ
เป็นอะไรที่อยากชมคุณปู่มากเลยเพราะว่าริต้าเห็นเราประทับใจมากเลยนะคะว่าคุณปู่จะหางานอดิเรกให้ตัวเองเนาะไม่ให้ตัวเองแบบเบื่อหรือเหงาจะได้แข็งแรงตลอดแบบเหมือนพัฒนาสมองตัวเองตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเวลาวาดนะคะคุณปู่จะต้องแบบดูด้วยนะ
ใช่ ครับ วัดทุกอย่างตามสเกล
มีวัดตามสเกลอะไรเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวมากแล้วก็
อืม
วาดแบบที่บ้านนี่มีเป็นพันรูปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ อุปกรณ์ครบครันนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะเทียบ original ให้ดูนะครับ
นี่คือรูปนี้เลย
นี่
นี่
อันนี้ใครครับ
กวิน
ถือยีราฟอยู่
เขาเอาถือยีราฟอยู่มาเป่าเป่า
ปู่วาดรูปใครครับ
ครับ เอ๊ะจ๊ะเอ๋
อ๋อสะกิดคุณปู่ด้วยเหรอครับ
เลยครับโอ้คิดถึงเหรอ
สะกิดคุณปู่ให้สนใจเหรอครับเมื่อกี้
โอ้โห
อืม
อืม
ผลงานในทีนี้นะครับ อันนี้นภัสนะครับ
อ่านี่นภัสนะครับ
อันนี้ใคร อันนี้คุณปู่เอง ชุบ
อ๋อนี่คุณปู่
อันนี้เด็กชายกาวิน
นี่อันนี้ครับฝีมือคุณปู่เหมือนไหมครับไหนกวินทำหน้าเอียงคอให้เหมือนเลย
กาวินเองคอลูก
เอียงคอให้เหมือนสิครับโอ้โห
เอ๋ เอ๋
อันนี้คุณย่าครับ
อันนี้คุณย่านี่กวินก็จะเป็น กำลังใจ
อืมอืมอืม
สมาธิด
ศิลปะช่วยบำบัดจรรโลงจิตใจครับ
ี ใช่ รวมไปถึงสอนกวินด้วยนะคะให้กวินรักในการวาดรูปตั้งแต่กวินกี่เดือนนะคะตั้งแต่เกิดเลย
จะเกิด
ขมวดเลยไหมเห็นไหมนะเห็น
อุ้ย ใครตดใส่พ่อ ใครตดใส่พ่อ
ก็บอกพ่อเขา
ไม่ใช่ตดแล้วครับ
มันของจริงเลยเหรอ
ไหนทำหน้าอึอยู่หรือเปล่ากวินทำหน้าเบ่งเหรอ
อืม
กวินทำหน้าเบ่งเหรอ
อือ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 
ตั้งแต่น้องเกิดมาน้องทำให้ครอบครัวเรา fulfilled และ happy มากขึ้นเยอะเลยค่ะ ทุกรอบที่น้องเข้ามาในห้องน้อง shines with pureness and makes us all really happy ค่ะ น้องเป็นเด็กที่น่ารักและ special มากค่ะ
ผม happy มากที่มีน้อง เพราะว่าตอนที่น้องเกิดมา family ผมก็ happy ขึ้นคุณปู่ก็ยิ้มสดใสเล่นกับน้องทุกวัน แล้วมันทำให้ผม happy มากที่น้อง ทำอย่างนั้นให้คุณปู่สบายใจ Lucy Gavin นี่คือ Paddington. I do wish Aunt Lucy could come and visit from the darkest Peru, signed Paddington. I know she would love London just as much as I do. Then one day Paddington's friend, Mr. Gruber, showed him a wonderful old pop-up book all about London in times gone by.
ที่ชอบให้พัดพิมพ์เขาเล่นกับน้องเล่นกับน้องเยอะคือมันได้ทั้งสองทางผมว่ามันเป็น win-win นะก็คือกับน้องเขาก็ได้ความรักจากน้องด้วยได้ความรักให้น้องด้วยน้องก็รู้สึกว่าอบอุ่นนอกจากพ่อแม่แล้วมีคุณปู่แล้วก็มีพี่ๆที่รักและเอ็นดูเขาในขณะเดียวกันเวลาเขาเล่นกับน้องเขาก็ต้องมีความทนุถนอมมีความ gentle นะมันก็คือทำให้การฝึกให้เขาเป็นเด็กใจเย็นรู้สึกทนุถนอมกับเด็กด้วยเลยมันก็เหมือนแบบช่วยกันทั้งสองฝ่ายทั้งพี่และน้องมันได้ทั้งคู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
Bonjour, je m'appelle Napat. J'habite en Thaïlande. J'étudie en Suisse et mon sport préféré est le tennis. J'aime le color bleu.
J'ai une sœur jumelle. J'adore un petit Gavin. J'aime mon sport préféré est le tennis.
เกิดน้องตอบว่า Mon je ne sais pas jouer papa d'accord qu'est-ce que tu fais papa ตอนนี้พัดเขาเรียนอยู่ที่สวิสอย่างที่ทราบกันนะครับเขาก็เริ่ม
ค่ะ
pick up ภาษาฝรั่งเศสได้นิดๆหน่อยๆเขาก็พยายามพูดภาษาฝรั่งเศสกับน้องนะสำเนียงยังไม่เป๊ะนะแต่ว่าก็คือก็เป็นการฝึกฝนที่ดีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือเวลาเล่นเล่นกับน้องแล้วก็พัดเขาก็อยากเขาเป็นนักกีฬาสายกีฬาเขาก็
ค่ะ
รอพูดกับผมทุกวันว่าโตขึ้นอยากให้น้องเล่นกีฬาเยอะจะได้อีกหน่อยไปตีเทนนิสกับเขา
อ่า
หรือว่าไปเล่นกีฬาต่างๆกับเขาส่วนน้องพิมพ์ชอบร้องเพลงกล่อมน้องครับเพราะเขาเป็นคนเสียงดีนะครับก็
เสียงเพราะมาก
เสียงเพราะเพราะว่าได้แรงบันดาลใจจากคุณย่านะคุณย่าเคยทำประกวดร้องเพลงมาก่อนนะพิมพ์ก็คงน่าจะอินมาจากตรงนี้ครับ
ใช่
I found myself dreaming in silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. We were walking on moonlight, and you pulled me close. Splits. ร้องไห้ไปร้องเพลงไปน้องร้องไห้ไปเอานี่ไงคุยด้วยแล้ว
อ๋อยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
I call myself far a long, long way to run.
บอกเลยว่าทั้งวันนะคะคุณปู่ก็จะร้องเพลงร้องเพลงได้กี่ภาษาคะ
นะคะ ไทยจีนฝรั่งนะครับ
ฉัน รักเธอ รักเธอเสมอ ดังทั่วชีวิต ไปบอกกับเจ้า
คุณปู่ว่าวอีสานด้วยกวินตอบหน่อยแล้ว
เจ้าบ่เว้าบ่เล่นด้วยเด้
เจ้าไม่ว่าวภาษาอีสานกับคุณปู่เลย
ฟังด้วยเจ้าก็สิเว้าให้ฟังขึ้นกกโพไปลงกกหมากขึ้นกกหมากไปขึ้นกกอะไรดี
โอ้ โอ้
อ่า ฮะ 4 เดือนแล้ว
อุ้ย
Bless you. Bless you. What?
แบทแมน
แรง
มาอีกหรือเปล่า
ต้องเป็นเสือเหรอ
ฉีกหูพี่ช้างด้วย ขู่ใหญ่ ขู่พี่ช้างใหญ่เลยเหรอ โอ้โห ขู่พี่ช้าง โอ้โหกรีดได้แล้วด้วย โอ้ ฟ้องเลยใช่ไหม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ vlog นี้นะคะ สนุกไหม
ก็หวังว่าความน่ารักของเขาทั้งหลายจะทำให้ช่วยคลายเครียดกันได้บ้างในช่วงนี้นะครับ แล้วก็บ้านเราก็ขอเป็นกำลังใจเล็ก ๆ ให้กับทุกคนนะครับ ทราบว่าช่วงนี้มันบรรยากาศทุกอย่างมันหนักหนาสากรรจริงๆ แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ขอให้ทุกคนนะคะมีแรงใจแรงกายที่ดีนะคะ ที่จะผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ ก็หวังว่า vlog นี้นะคะจะเข้ามาช่วยนะคะ แต่งเติมรอยยิ้มให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
เทปหน้าก็จะเป็น EP ที่ 20 แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืม
กดสับตะไคร้กันเข้ามานะคะ แล้วก็กดไลค์สั่นกระดิ่งด้วย
สั่นกระดิ่งครับสั่นกระดิ่ง
สั่นกระดิ่งกันเข้ามานะคะ เราก็จะได้มีกำลังใจในการทำ vlog ต่อๆไปนะคะ เราก็อยากให้คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะว่าอยากให้เราทำ vlog อะไรเกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากเห็นอะไรเนี่ยก็สามารถเขียนกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยอ่านแล้วก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็รักครอบครัวของเรานะคะ
เจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามกวินนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ